สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาเดือนสิงหาคม 2567 ลัคนาราศีกรกฎโอ้โหเดือนนี้เงินล้วนๆนะครับการเงินดีล้วนๆเพราะดาวการเงินเข้าตำแหน่งสำคัญเทวดาให้โชคอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยกรกฎจ๋า กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech Furniture จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกแบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee นะสินค้ารุ่นขายดีก็คือ ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะครับดีไซน์เป็นตู้พระ นะครับหน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็นจัดหิ้งพระได้เป็นสัดส่วนรับน้ำหนักสูงสุด30กิโลกรัมปิดผิวด้วย PVC ครับเช็ดน้ำทำความสะอาดได้ทำจากไม้ MDF ให้ความแข็งแรงแน่นหนาทนทานเป็นพิเศษนะครับ หน้าบานเลื่อนดียังไงอย่างน้อยปิดกันฝุ่นกันอะไรได้และที่สำคัญเดี๋ยวนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างเวลาส่วนตัวแต่เกรงใจพระท่านนะ จะหันพระเข้ากำแพงก็แหม <laughs> ลำบาก ก็ใช้บานเลื่อนปิดเอาเดี๋ยวนี้คอนโดเนี่ยติดหิ้งพระกันที่หัวเตียงเลยถูกไหม มันพีเวลาส่วนตัวเวลาเขาเรียกว่าแยกทางโลกกับทางธรรมออกจากกันซะแป๊บหนึ่งนะ สั่งซื้อสอบถามนะครับ Line at Fastech ครับ Shopee Lazada NocNoc แล้วใน Line at Fastech เนี่ย บอกว่าดูมาจากคลิปอาจารย์ตั๋งนะ ลด 10% นี่ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งคุ้มนะลด 10% มีให้เลือกดีไซน์หลากหลายมากมายนะครับ แต่ขายดีที่สุดก็นี่แหละครับหน้าบานเลื่อนเนี่ยครับสวยงามมากเลยนะครับ ตั้งพระก็ได้ตั้งเทพก็ได้นะสวยงามครับขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ Fastech ลัคนาราศีกรกฎนะดาวดูดิดูสวยเลยเรียงกันโชชะโชชะสวยงามอ่ะไปทีละดวงไปทีละดาวไม่พูดพร่ำทำเพลง ดาวดวงแรกเลย ดวงสำคัญดาวศุกร์ครับ นะ ดาวศุกร์อย่างที่บอกว่าเป็นดาวที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จ2 สิงหาครับย้ายจากราศีกรกฎตัวท่านเองเนี่ยคือได้รับผลดีจากดาวศุกร์มาเต็มที่แล้ว ทีนี้ แสดงผลแล้ว คือในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยมาถึงตัว ก็แสดงว่าโชคลาภมันมาถึงตัวความสำเร็จมาถึงตัว แต่2 สิงหาเนี่ยมันโคจรเข้าเรือนการเงินมันเริ่มตอบแทนให้เห็น ว่าไอ้ความสำเร็จว่าไอ้สิ่งดีๆที่ได้มา มันก็จะตอบแทนไปในเรื่องของการเงิน นะ อันนี้ชัดเจน และดาวศุกร์เข้าบ้านดาวอาทิตย์ก็เท่ากับเข้าบ้านของคู่สมพลเขา สวยงาม มันติดนิดเดียวข้อดีมีข้อเสียก็มีนะครับ ดาวเสาร์ เสาร์กับศุกร์คู่ศัตรูครับเล็งกัน ศุกร์เสาร์เป็นคู่ศัตรู นะ ถามว่า ร้ายแรงไหมนี่ร้ายแรงไหมก็ต้องบอกว่า อยู่ที่เราเลือก ดาวทุกดวง มีทั้งด้านดีด้านเสีย เปรียบเทียบกับโลกของเราเนี่ยมันมีกลางวันกับกลางคืนถูกไหม ก็กลางวันก็คือด้านสว่างกลางคืนก็ด้านมืด พระจันทร์ก็เช่นเดียวกันเราเห็นจันทร์เพ็ญก็คือเราเห็นด้านเดียวอีกด้านหนึ่งข้างหลังมันมืดนะ งั้นศุกร์เสาร์เนี่ยแน่นอนไม่ดีแต่เราสามารถ เอาสิ่งที่ดีๆของทั้งสองดวงดาวเนี่ยมาปรับใช้ได้ ศุกร์ข้อดีมันคือความสุขง่ายๆเลย สนุกสนานร่าเริง ความพึงพอใจกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาเนี่ยคือความพึงพอใจของชีวิต ลาภยศสรรเสริญเงินทองของกินของใช้ของสวยงาม ในทางโลกมันคือของดีที่ทุกคนอยากได้ ถูกไหมในความเป็นจริงมันก็คือเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง มากเกินไปดีไหมไม่ดี ศุกร์เนี่ยมันคือดาวที่แบบ มองโลกในแง่ดีขยับขยาย มองโลกบวกอ่ะเข้าใจไหมส่วนเสาร์นี่ตรงข้าม มองโลกในแง่ร้าย เป็นดาวจำกัด นะเสาร์เนี่ยจะเป็นตัวจำกัดคือความเครียดความอะไร อย่างศุกร์เนี่ยเขาสนุกสนานร่าเริงอยู่ใช่ไหม ไอ้ดาวเสาร์นี่นั่งบึ้งใส่เลย ไม่คุยด้วยไม่อะไรไม่สนใจ อันนี้คือเราเอาข้อเสียของทั้งสองดวงมาเจอกันมันก็จะเสีย พิจารณาอีกด้านหนึ่ง ดาวเสาร์ก็มีข้อดี ข้อดีของเขาคืออะไรความสุขุมรอบคอบ ได้เงิน เนี่ยดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้คือได้เงินเงินมาจากไหนมาจากหลักทรัพย์มาจากโชคลาภ ได้เงินดีไหมดี ใช้เงินไหมใช้ได้ แต่ใช้ด้วยความมีสติไงครับเห็นไหม ดาวเสาร์ เราเอาความหมายดีๆของดาวเสาร์เข้ามาคานดาวศุกร์ เราจะเอาข้อเสียมาดิข้อเสียคือความทุกข์ความเศร้า จะใช้เงินก็ไม่กล้า ได้มาก็ไม่ถูกใจอะไรลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้คือเราเอาข้อเสียของทั้งสองดาวเนี่ยมาชนกันไงแต่ถ้าเราเลือกข้อดีได้เงินมาสนุกสนานพึงพอใจเริงร่าแต่ ใช้จ่ายด้วยความรอบคอบ วางแผน ละเอียด ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนี่คือข้อดีของดาวเสาร์ ที่ผมทายอย่างนี้ไม่ใช่ทายแบบ เขาเรียกว่าเอาใจนะชาวลัคนาราศีกรกฎมันมีเหตุผลของมันเพราะเดี๋ยวมันจะมีอีกดาวดวงหนึ่งเข้ามาทำปฏิกิริยาซึ่งมันจะส่งเสริม ให้มันเป็นไปในทิศทางนี้ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเฉลยอีกครั้งหนึ่งนะแต่แนะนำก็คือศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นเสี้ยนศัตรูเจอกันเนี่ยเราอย่าไปมองว่ามันรุนแรงร้ายกาจหรือได้เงินมาก็เสียหายไม่ใช่ครับ มองในมุมบวกเอาข้อดีของดาวเสาร์มาใช้ก็คือทำให้ไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นความโชคดี แต่อย่าหลงระเริง ใช้ความมีสติรอบคอบ ใช่ไหม ทำอะไรให้มันมีเขาเรียกว่าความรอบคอบนี่คือเอาข้อดีของดาวเสาร์มาเข้ามาผสม เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นศัตรูกันก็ไม่เห็นเป็นไร เหมือนเราเป็นหัวหน้าเรามีลูกน้องคนหนึ่งไอ้นี่เก่งมากเลย แต่มันไม่ค่อยรับผิดชอบนิสัยเหมือนดาวศุกร์ล่าเริงสนุกสนาน ไม่จริงจังแต่มันโคตรเก่งเลยให้มันทำอะไรเดี๋ยวมันทำได้แกอีกคนนึงไม่เก่งอ่ะแต่ไว้ใจได้ละเอียดละออ เราต้องใช้งานทั้งสองคนนี้ อยู่ที่ตัวท่านว่าจะ balance ยังไง ให้งานมันสำเร็จ ไอ้สองคนนี้นิสัยส่วนตัวไม่มีทางถูกกันอยู่แล้วไอ้คนนี้ชอบเล่นไอ้คนนี้จริงจังเกิน ใช่ไหม เล่นไปเล่นมาไอ้นี่ก็โมโห นะเพราะไอ้นี่จริงจังไงไอ้นี่เล่นหยอก หยอกไม่เลิก <laughs> สนุกสนานเกินนะ เนี่ยสองคนนี้มันไม่ถูกกันแต่เราต้องใช้งานทั้งคู่เพราะมันมีข้อดีทั้งคู่ บริหารให้ดีนะครับทั้งในเรื่องงานและเรื่องเงินเลยนะซึ่งตรงนี้ผมโฟกัสไปในเรื่องเงินท่านมีโอกาสโชคดีในเรื่องการเงินฉะนั้น ตรงจุดนี้มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ได้มาหรือโชคลาภที่ได้มา โอเคไหม บางทีได้โชคใหญ่ถูกรางวัลถูกอะไรมีเงินอะไรขึ้นมาหรือเงินจากการทำงานที่ได้รับความสำเร็จบางทีมันก็เจออะไรที่มันมาเบียดเบียนอ่ะ เราก็ต้องรอบคอบจัดการวางแผน ถูกไหมเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูดวงดูดาวมันต้องดูให้มันได้ความรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ AR จะรวยจะรวยอย่างเดียวเดือนนี้รวยเดือนนี้ เศรษฐี นะ ทิศทางมันดี อ่ะดาวดวงนี้มา ดาวพระเกตครับ13สิงหาอันนี้ย้ายเข้าเรือนอริแม่ ฟังดูเหมือนไม่ดีใช่ไหม เกตเข้าเรือนอริเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในเรือนอริแสดงว่าเทวดาก็ไม่ช่วย เพราะมันเทวดาไปอยู่ในเรือนอุปสรรคขัดขวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในเรือนอุปสรรคขัดขวาง เพียงแต่ว่าดาวเกตเนี่ย มันตีความได้หลายรูปแบบ ดาวเกตเนี่ยเป็นดาวที่กระตุ้นทำให้ เรื่องราวในภพนั้นเรือนนั้นดาวเจ้าเรือนนั้นเนี่ย มันถูกกระตุ้น เข้าเรือนอริแน่นอน มันต้องมีอุปสรรคมีปัญหา เพราะมันมีสัญญาณจากเสากับศุกร์เล็งกันแล้ว ทีนี้เข้าเรือนอริก็จริงครับแต่บังเอิญดาวเจ้าเรือนอริไปเป็นดาวพฤหัสนะสิ แล้วพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะอ้าว แสดงว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรโชคลาภ เห็นไหมอุปสรรคปัญหามันก่อให้เกิดโชคลาภ ฉะนั้นคำว่าอริ ที่แปลว่าอุปสรรคปัญหา มันแปลเปลี่ยนเป็นโอกาส เปลี่ยนเป็นโอกาสแล้วได้ความสำเร็จโชคลาภและดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปไหนดาวศุกร์ไปไหน ลงกระเป๋าสตางค์ลงเงินเลยมาอยู่ที่ภพกระดุมพระนี่ ชัดเจน นะ ทำนายแบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนไหม ฉะนั้นอย่าไปกลัว อลิแน่นอนอุปสรรคปัญหา หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดาวเกตเนี่ย มันไม่ช่วยหรอก แต่มันช่วยแบบให้โอกาสคุณเข้าใจไหม มันไม่ได้แบบมาประทานพรให้แบบ เรียกว่าได้มาง่ายๆสบายๆ แต่มันเหมือนกับ มีอุปสรรค หรือวิกฤต ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาส ได้แสดงความสามารถ ที่มันเข้าทางพอดิบพอดีแล้วท่านก็สามารถจัดการได้ความสำเร็จเนี่ยอลิดาวเจ้าเรือนอลิคือดาวพฤหัส ใช้ปัญญาแก้ปัญหา ดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ภพลาภะแปลว่าอลิลาภะความสำเร็จ แก้ปัญหาแก้อุปสรรคแล้วได้รับความสำเร็จ ดาวแห่งความสำเร็จคือดาวศุกร์เจ้าเรือนเป็นไง มาเรือนการเงินจบปิดท้าย ดีขึ้นไหมดีขึ้น อาถัดมานี่แหละตัวเฉลยดาวอาทิตย์ครับ17สิงหา ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์บ้านใครบ้านตัวเองบ้านของดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีอันนี้แหละ ที่บอกว่า ดาวเสาร์เนี่ยเราสามารถเลือกสิ่งดีๆเข้ามาได้เพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์เข้าไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งดาวอาทิตย์และดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟ อาทิตย์เนี่ยเป็นต้นเพลิงเลย แสง เห็นไหมไฟป่าเนี่ยเกิดจากอะไร ความร้อน เกิดจากแสง มันส่องลงมาใบไม้มันแห้ง เกิดการหักเหแสงขึ้นมารวมจุดเข้าไปปุ๊บใบไม้ติดไฟพอติดไฟแล้วเป็นไง เกิดไฟป่าลามมากมายเห็นไหมนะดาวอาทิตย์นี่มันเป็นต้นกำเนิดเลย แต่ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นถ่านหินมันเป็นไฟสุมขอนไฟที่อยู่ในถ่านหินเป็นพลังงาน ไม่ได้ลุกขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่มีพลังงานสะสมเป็นเชื้อเพลิงความร้อน ดาวเสาร์มันถึงนิ่งไงนิ่งแต่มันมีพลังงานมันมีความร้อนมันมีความเครียดอยู่ข้างใน พอดาวอาทิตย์ส่องเข้าไปที่ดาวเสาร์เป็นไง ทีนี้แหละลุกโชติช่วงเลย นะถ่านหินเนี่ยอยู่เฉยๆมันทำอะไรไม่ได้มันต้องเอาไปเผา ถูกไหมถึงจะเป็น พลังงานได้พลังงานไฟฟ้าพลังงานกลพลังงานอะไรต่างๆนานา เนี่ยเสามันคือ ธาตุเขาเรียกว่าเป็นธาตุไฟ แต่อยู่ในราศีมังกรธาตุดิน มันคือแร่ธาตุพลังงาน พอพระอาทิตย์แสงสาดเข้าไปก็เรียบร้อยไฟก็ลุกเลยทีนี้มาพอเป็นคู่ธาตุไฟแล้วมันดี มันทำให้ดาวเสาร์เนี่ยจากที่ร้ายๆเนี่ยเป็นไงโอเคขึ้น เพราะเมื่ออาทิตย์เล็งดาวเสาร์ดาวเสาร์จะเพ็ญเมื่อเพ็ญมันก็จะหันด้านสว่าง เข้ามาหา แล้วก็ทำให้ดาวศุกร์เป็นไงโอเค มาแบบคือยังไงก็ไม่ถูกกัน มันเป็นเสี้ยนศัตรูกัน ใช่ไหม แต่พอมันหันด้านดีเข้ามาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรักกันไม่ได้แต่มันยังพอคบกันได้เพราะมีดาวอาทิตย์เป็นไง เป็นตัวกลางช่วยเหลือเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุกับดาวเสาร์อาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์ทำให้การเงินของท่านราบรื่นไปได้ และแน่นอนครับเมื่อดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินของท่านเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเมื่อดาวอาทิตย์มาสถิตที่ราศีสิงห์ก็แปลว่าการเงิน หนักแน่นมั่นคงคือได้เงินแน่ๆ ถูกไหมเกษตรแปลว่าหนักแน่นแน่นอนมั่นคงดาวเจ้าเรือนเกษตรกับเข้ามาก็แปลว่าเงินมาแล้ว ภพที่สองเนี่ยภพกระดุมพระก็เรียกว่าภพกระเป๋าเงิน กระดุมพระแปลว่าที่เก็บเงินกระเป๋าเงินสิ่งที่สะสมแต่ตัวเงินเนี่ยคือดาวอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์ย้ายทุกเดือนเงินของท่านมันก็จะไปเรื่อยอ่ะถูกไหม <laughs> กรกฎใช่ไหมล่ะ เป็นคนใช้จ่ายเงินเป็นไง มีเรื่องต้องใช้นู่นนั่นนี่บางทีก็เรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องนี้ก็เรื่องสังคมอันนี้ก็เรื่องที่บ้านอันนี้ก็เรื่องบุตรหลานอันนี้ก็เรื่องการแก้ปัญหาอันนี้ก็ต้องเรื่องคู่เนี่ยกรกฎจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าดาวการเงินของท่านเนี่ยเดินทุกเดือนเลย นะ แต่อย่างน้อยในเดือนสิงหาเป็นไงครับมาแล้วจ้า มาอยู่อย่างมีความมั่นคงและทิศทางมันดีอยู่แล้วเพราะเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์มันมาแล้วดาวศุกร์มันมาให้เงินแล้วหนึ่ง ดาวอาทิตย์ตัวเงินจริงๆมารอรับแสดงว่าพอเป็นคู่สมพลกันสมพลแปลว่า ดีแน่นอนครับ นะสมพลกันก็คือดีแน่นอน สวยงาม งั้นเรื่องเงินนะโดดเด่นที่สุดในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยดีดาวอังคารครับย้ายเข้าเรือนวินาศ ดาวอังคารย้ายเข้าเรือนวินาศ อังคารเป็นดาวเรือนอะไรบ้าง ปุตตะสิ่งใหม่ๆ กัมมะคือการงาน การงานวินาศ สิ่งที่มันเริ่มใหม่เนี่ย คือถ้าเกิดเป็นงานที่มันเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามรอบของมัน ถูกไหม เพราะดาวอังคารเนี่ยเข้ามาตั้งแต่เข้าราศีพฤษภเนี่ย ต้นเดือนกรกฎา แล้วเนี่ยปลายสิงหา26สิงหาเนี่ยเข้าสู่ราศีมิถุนภพวินาศ แต่ถามว่าวินาศแล้วมันวินาศจริงไหม หนึ่งดาวอังคารเนี่ยนะเป็นดาวธาตุลม ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ดาวธาตุลมอยู่ในราศีมิถุนธาตุลมมันถูกธาตุ ดาวอังคารเล็งกับดาวเกตเนี่ยเกตมันก็จะไปกระตุ้นดาวอังคารเนี่ย มันกระตุ้นดาวพฤหัสหนึ่งแล้วนะเพราะมันไปอยู่บ้านพฤหัส แต่ที่มันมองไปมองมามันเจอใครมันเจอดาวอังคารครับในวันที่26ฉะนั้นเกตก็จะกระตุ้นอังคารทันที อังคารอยู่ภพวินาศก็จริงแต่มันก็ถูกธาตุไม่เสียหายนะ แต่ดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวพุธมาอยู่กับตัวท่านแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเพราะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำราศีท่านเป็นราศีธาตุน้ำมันถูกธาตุเฮ้นี่ก็ถูกธาตุนี่ก็ถูกธาตุ ทีนี้วินาศมันก็แปลว่ามันก็มีลักษณะการงานมันมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ เราจะต้องบอกว่าการอ่านดวงชะตาให้ มันถูกต้องราบรื่นไม่ขัดแย้งเนี่ย ที่ผ่านมาผมบอกว่าไงโชคลาภดีการเงินดีการเงินมั่นคง แล้วพอการงานวินาศผมก็บอกว่า เอ้ยงานเสียหายเจ๊งตกงานอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอในเดือนเดียวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหรอเข้าใจไหม มันก็งานมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันดีขึ้น เพราะอะไร มันวินาศแต่มันถูกธาตุไอ้ดาวเจ้าเรือนวินาศก็มาอยู่กับตัวท่านแล้วก็ถูกธาตุด้วย วินาศแปลว่าวางแผนวินาศแปลว่าเบื้องหลังวินาศแปลว่าการช่วยเหลือแบบลับๆท่านอาจจะได้รับภารกิจงานอะไรบางอย่าง ที่อาจจะเป็นความลับเป็นความสำคัญ ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจ หรือแอบขึ้นเงินเดือนให้ท่านแบบไม่บอกใคร <laughs> ดีไหม ที่ไทยอย่างนี้ไม่ได้มั่ว เพราะพระราหูเนี่ยอยู่ในภพที่9ของดวงชะตาได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์ อัมพุคือภุมโมครับชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญ สำคัญมันก็แปลว่าดี นะราหู อยู่ในเรือนสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่าสมบูรณ์ ฉะนั้นโอเคมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวเนี่ยวินาศก็จริงแต่มันถูกธาตุลมในลมนะดาวเจ้าเรือนมาอยู่ตรงนี้ก็น้ำในน้ำสุขกายสบายใจ ราบรื่นฉะนั้นเมื่อดาวมันถูกธาตุดีแล้วเนี่ยนะ คือดีร้ายอ่ะสุดท้ายมันตัดสินด้วยธาตุครับ นะในเรื่องของโหราศาสตร์มาตรฐานนี่ยังไม่สู้ธาตุ ถ้ามันถูกธาตุเนี่ยมันชัดเจนว่ามัน happy ending และเนี่ยมัน happy ending จริงๆ สำหรับชาวลัคนาราศี กรกฎ ยังไม่จบ สุดท้าย ดาวศุกร์เขาเซอร์ไพรส์เขาย้าย2รอบครับอันนี้2สิงหาใช่ไหมอันนี้โทษที27สิงหานะ ลืมเติม รอบแรกเนี่ยย้ายจากกรกฎเข้าสิงห์นี่รอบ2 27สิงหานะถัดจากดาวอังคารวันเดียวดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ ราศีกันย์27สิงหา ศุกร์3จักเจริญยิ่งยศแห่ นะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับ ปทุมเกณฑ์และปทุมเกณฑ์ส่งถึงตัวท่าน อย่างชัดเจนเพราะดาวศุกร์เข้าบ้านดาวพุธดาวพุธมาอยู่กับท่านถูกธาตุเห็นไหมแล้วมันสอดคล้องกับดาวอังคารที่เข้าบ้านดาวพุธด้วยเห็นไหม อังคารก็เข้าบ้านดาวพุธแต่เป็นดาวพุธที่มิถุน ศุกร์ก็เข้าบ้านดาวพุธ อังคาร26พุธศุกร์27ติดกันเลยเข้าบ้านดาวพุธทั้งคู่ดาวพุธอยู่ไหนอยู่กับตัวท่านถูกธาตุไหมถูกธาตุ สบายอกสบายใจ นะจ๊ะ เอาเป็นว่าดีอ่ะ ดูเหมือนจะ มีเรื่องราววุ่นวายต่างๆนะ มันมีขยับเข้าเรือนวินาศมีขยับเข้าเรือนอริมีดาวเล็งกันเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ดาวที่เป็นคู่ธาตุคู่สมพลตำแหน่งอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันยังดูดีและช่วยเหลืออยู่เยอะๆมากนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไปดูที่ภาพรวมนี่อันนี้คือภาพรวมเนี่ยวันสิ้นเดือน วันสิ้นเดือนเลย31สิงหาคมเนี่ยพระจันทร์มาอยู่ด้วยพระจันทร์ก็คือดาวประจำตัวท่านเห็นไหมสีเดียวกัน นะเจ้าเรือนราศีกรกฎ แล้วพุธก็มาอยู่อังคารอยู่บ้านพุธ ศุกร์ก็อยู่บ้านพุธ พุธมาอยู่กับตัวท่านดาวประจำตัวท่านคือดาวพระจันทร์มาอยู่รวมกัน แล้ว จันทร์กับพุธเนี่ย คู่มิตรครับ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์การเจรจาติดต่อประสานงานราบรื่นเพราะได้ดาวคู่มิตรและเป็นดาวประจำตัวของท่าน เขาเรียกว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่สวยงามครับ สบายใจได้ นะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยศุกร์สามจากเจริญยิ่งยศแห่ดาวอาทิตย์ดาวการเงินเป็นเกษตร และที่เด่นที่สุดมันก็คือดาวพฤหัสนี่แหละ เพราะมันทั้งปีถึง18พฤษภาปีหน้าดาวพฤหัสนั้นหนาอยู่ในภพลาภะครับ เทวดาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเรือนลาภะโชคลาภให้คุณในเรื่องลาภะอย่างสม่ำเสมอ จนถึงพฤษภาปีหน้านะจ๊ะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยเห็นไหม ไปตรีโกณกับดาวพฤหัสซะด้วยนี่คู่ทรัพย์คู่โชคนี่ แม่ เรียกว่าถึงตัวท่านแบบ เข้าใจไหมถึงตัวท่านแบบดูดีและชัดเจนเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย มันอยู่บ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่บ้านดาวพุธดาวพุธมาถึงตัวเห็นไหมดาวศุกร์ อันเนี้ยก็เชื่อมถึงดาวพฤหัสอีกแม่เนี่ยธาตุดินอันนี้ก็ธาตุดินเชื่อมถึงการปุ๊บเข้ามาสู่ท่านเลยสวยงาม เฮ้ยเบอร์หนึ่งเลยนะมองแบบนี้นะอาจจะ มีจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆสำหรับกรกฎนะแต่ก็ภาพรวมแล้วถือว่าโอเคมาก นะ อ่ะก่อนจากไปนะแป๊บหนึ่ง ฝาก นะใครต้องการสนับสนุนรายการครับ 0632415693 พร้อมเพย์นะหรือ QR Code ที่เห็นได้นะครับสามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟถูกใจคำทำนายนะ ได้หมดเลยยินดีนะจ๊ะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ผู้แหมใจดีนะตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนจากผลิตภัณฑ์ Fast Tech อย่าลืมนะลด 10% นะเข้าไปใน LINE แอดแล้วบอกว่ามาจากอาจารย์ตั๋งนะจ๊ะ LINE แอด Fast Tech นะจ๊ะ นะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจด้วยนะ ลัคนาราศีกรกฎครับดวงชะตาเดือนสิงหาคม 2567 เดือนนี้การเงินดีล้วนๆเทวดาให้โชคคลิปนี้เฮงปังรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ